สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam และเฟซบุ๊ก ทุกคน จะมาให้ดูสิวอะตรงเนี้ย ตอนแรกมันเป็นสิวใหญ่ๆอะ เออ เมื่อคืนไปบีบมันแล้วก็เอาวิตามินผิวโปะมันก็เลยเป็นเหลือแค่นี้แหละ เดี๋ยวให้มันตกสะเก็ดเอง แล้วก็จะหายเหมือนข้างนี้ ตอนแรกสิวขึ้นเต็มเลย ตอนนี้ไม่มีแล้วจ้าเหลือแค่ตรงนี้ ก็ตอนนี้ใช้หน้าใสเงาอยู่นะ หน้าใสเงา หน้าไม่มันนะคะ นี่เซตนี้เลย ในเซตก็จะมี ครีม อันนี้ขนาดสามกรัมนะ ขนาดสามกรัม ก็จะมีครีมกลางวัน ใน แล้วก็ ครีม ก่อนนอน จ้ะ แล้วก็มีวิตามินผิว
พี่ mii mint เข้าเน็ตโน้ตบุ๊กให้หน่อยดิ
เออ แป๊บหนึ่ง แล้วก็มีตัวนี้ สบู่หน้าใส แล้วแต่ว่าใครจะเลือกนะ สบู่หน้าใสหรือว่าสบู่หน้าใสเงาเลือกได้ขนาดสามกรัม แต่ว่า แล้วแต่ใครจะเลือกเราตามใจลูกค้า แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากหน้าใสเงาเร่งด่วน หรือหน้าขาวใส แบบสมมติว่าพรุ่งนี้เช้ามีงาน ต้องแบบว่าต้องเป๊ะ ตอนนี้นะ <gasps> เออ สายเข้าอีกแล้วไปก่อนนะ ก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ไลน์ ไว้ให้ข้างบนหัวข้อนี้นะ ใครอยากได้ก็ สั่งมาได้ไปแล้ว บ๊ายบาย